สวัสดีครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่อง การลงทุนในรูปแบบสามเหลี่ยมกันนะครับ การลงทุนในรูปแบบสามเหลี่ยมนี้ก็คือว่า หลังจากที่เรามีเบสิกแล้วนะครับว่าการวิธีการลงทุน แบบสไตล์ที่ผมแนะนำไปคือ เราจะเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับรอให้ราคาลงมาแล้วเล่นเป็นรอบนะครับ เราจะเข้าซื้อเมื่อ ราคาหลุดกรอบโบลิงเกอร์มานะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ มีค่าต่ำกว่า สามสิบ นะครับแต่ว่าคำแนะนำนี้คือให้เล่นเฉพาะใน เซ็ต ห้าสิบ นะนั้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่า หุ้นหลายๆตัวเนี่ยที่อยู่นอก เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย ก็เราอาจจะไม่รู้พฤติกรรมของเขาแล้วก็ ไม่รู้นิสัยเราไม่รู้จักเจ้าของนะครับแต่ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมันเป็นเป็นคนที่ มีเป็นหุ้นที่มีคนกลั่นกรองมาให้แล้วนะครับอีกทีนึงเรา ก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ไปเลยเป็นหุ้นที่กองทุนเขาลงทุนด้วยเป็นหุ้นที่ฝรั่งลงทุนด้วย นะครับซึ่งจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับถ้าใช้วิธีการเล่นเป็นรอบเนี่ย จะปลอดภัยกว่านะครับ แล้ว เราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องทำกำไรให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าไม่ต้องรอให้ราคาขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจจะมีกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับโดยไม่จำเป็นต้องรอให้ราคาขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ถ้าเราไปลงทุนที่ราคาสิบบาทนะครับแล้วจะกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรอให้ ราคาขึ้นไปถึงยี่สิบบาทนะครับซึ่ง ในภาวะตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงนี้หรือช่วงไหนๆก็แล้วแต่เนี่ย ค่อนข้างจะยากนะครับอาจจะ สองถึงสาม ปีมีครั้งหนึ่ง หรือ เจ็ดแปด ปีมีครั้งหนึ่งที่เป็นช่วงขาขึ้นแรงๆนะครับหรือจะ สี่ห้า ปีมีครั้งหนึ่ง นะครับมันค่อนข้างจะ ต้องรอนะครับนานทีนี้ถ้าเกิดเรามีวิธีการที่ ลงทุน ได้ถูกต้องนะครับมีกลยุทธ์ในการลงทุน เราก็สามารถ ทำกำไรได้ทุกสภาวะนะครับนับจากนี้เป็นต้นไปถ้าท่าน เห็นด้วยนะครับแล้วปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนแบบนี้ ก็อาจจะมีโอกาสทำกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใกล้เคียง หรือได้กำไรมากขึ้นนะครับจะเพราะว่าการติดดอยก็จะน้อยลง นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ รายใหญ่เขาก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับคือเขาค่อยๆทยอยลงทุนนะครับ นะครับเมื่อ เข้าเงื่อนไขเราที่ที่บอกครับว่าราคาทะลุราคาหุ้นได้ทะลุกรอบล่าง Bollinger Band ลงมานะครับ อาร์ เอส ไอ น้อยกว่า สามสิบ นะครับในระยะ day นะครับ เราก็ลงทุนไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต นะครับ ในกรณีที่เราเล่นตัวเดียวนะครับ ก็ลงทุนไปเลยนะครับ เมื่อระยะ day อาร์ เอส ไอ ระยะ day นะครับน้อยกว่า สามสิบ เราก็ลงทุนไปก่อนเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อพอเราลงทุนไปแล้วจิตใจเราจะได้จดจ่ออยู่กับหุ้นตัวนี้นะครับแล้วก็จะมาดู คอยสังเกตคอยติดตามราคานะครับ นะครับเมื่อ เราไปดูระยะ week นะครับเมื่อราคาทะลุกรอบล่าง Bollinger Band นะครับแล้ว อาร์ เอส ไอ ระยะ week เนี่ยน้อยกว่าสามสิบเราอาจจะลงทุนไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ ราคาที่เราถูกลงนะครับแต่เราลงทุนด้วยเงินมากขึ้นนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าอยากราคายังไหลลงมาอีกนะครับลดลงมาอีก สิบ สิบห้า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการที่ลงทุนในบริเวณนี้ไปแล้วนะครับ ครับ เราก็ อาจจะลงทุนเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดเราที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ในภาวะที่ลงมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับโอกาสกลับตัวนี้จะมีสูงกว่าลงต่อนะครับ แต่จาก ภาพที่เห็นนะครับเรายังเหลือเงินอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าหุ้นลงมาอีกนะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราดูแล้วว่ามัน มันอยู่ในช่วงที่ ไม่น่าจะลงไปกว่านี้แล้วนะครับหรือเราจะพิจารณาเก็บไว้เป็นสแปร์โดยไม่ต้องรีบก็ได้อะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็สามารถลงทุนไปได้นะครับ อย่างสบายใจเพราะว่าราคาได้ต่ำกว่าคนอื่นแล้วนะครับ ดังนั้นเวลาที่หุ้นกลับตัวนะครับเรามีโอกาส กำไรได้มากกว่าคนอื่นนะครับเพราะเราทยอยลงทุนนะครับราคาที่เรา ต่ำๆเราได้ลงทุนมากนะครับ แบบนี้นะครับที่รายใหญ่เขา นิยมทำกันแต่เวลาขายเขาจะเป็น เวลาหุ้นขึ้นเขาก็ทยอยขายแบบสามเหลี่ยม คว่ำลงมานะครับนี่เรายังไม่ต้องคุยเรื่องการขายนะครับเรามาคุยเรื่องการลงทุนแบบนี้นะครับโอกาสที่เรา จะสามารถทำกำไรได้จะมีสูงกว่านะครับ บางท่านอาจจะเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ ดูเมื่อหุ้นกลับตัวแล้วมีสัญญาณกลับตัว นะครับราคาได้จุดถึงจุดบอททอมแล้วแล้วกลับตัวเราก็เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไล่ซื้อคืนขึ้นไป นะครับไล่ไล่ซื้อกลับขึ้นไปนะครับเป็นถัวเฉลี่ยขาขึ้น ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะรอ ถัวเฉลี่ยขาลงนะครับแต่ต้อง บอกก่อนนะครับว่าต้องลงทุนแบบนี้ลักษณะที่ เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ เท่านั้นนะครับหุ้นที่อยู่นอกเหนือจากนี้ ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าอาจจะเฉลี่ยแล้วเฉลี่ยอีกลงแล้วลงอีกนะครับ ที่มาดูวิธีการลงทุนนะครับ จะให้ดูนะครับวิธีการลงทุนบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ การลงทุนแบบ มาจิ้นนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ วิธีการลงทุน แบบ margin นะครับก็คือว่า ถ้าท่านมีเงินอยู่ยกตัวอย่างนะครับสมมติว่ามีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทนะครับ บริษัท ท่านเอาเงินเข้าบริษัทนะครับบริษัทจะให้กู้เปิดบัญชีแบบ margin นะครับเขาจะให้กู้อีกหนึ่งล้านบาทนะครับ ให้ท่านยืมอีกหนึ่งล้านบาทในบัญชีนะครับเพราะงั้นท่านจะลงทุนได้ในวงเงินสองล้านบาทนะครับสามารถซื้อหุ้นในวงเงินสองล้านบาท นะครับ นี้ถ้าเกิดท่านต้องการกำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยวิธีการลงทุนแบบสามเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้นะครับ และท่านต้องการกำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ คือยอดเงินท่านมาเป็นสองล้านสอง นะครับ ในพอร์ตท่าน ขึ้นมาถึงสองล้านสองนะครับ แล้วก็สมมติท่านขายแล้วนะครับเอาเงินออกมาสองล้านสองเนี่ย ท่านก็ใช้หนี้บริษัทคืนไปที่ยืมมาหนึ่งล้านบาทนะครับ ดังนั้นเงินสดของท่านตอนนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ นี่เราก็เก็บไว้นะครับเล่นเป็นรอบครับรอบละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบที่สอง นะครับท่านก็จะมี เงินลงทุนเป็นหนึ่งล้านสองนะครับ เมื่อท่านเอาเงินเข้าบริษัทนะครับ บริษัทก็จะให้กู้อีกหนึ่งล้านสองครับหรือให้ยืมเท่ากันนะครับ รวมเป็นท่านจะมีเงินลงทุนสองล้านสี่นะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านสามารถทำกำไรได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการลงทุนแบบเมื่อสักครู่ที่บอกนะครับ ยอดเงินท่านจะเป็น สองล้านหกแสนสี่หมื่น บาทนะครับ หักเงินของบริษัทล้านสองนะครับ นั้นตอนนี้ท่านจะมีเงิน เป็นล้านสี่แล้วนะครับ ถ้าท่านเล่นแค่สองรอบนะครับกำไรรอบละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านตอนนี้ท่านจะมีเงิน ลงทุนใหม่นะครับในรอบที่สามนี่หนึ่งล้านสี่นะครับ รอบที่สามท่านก็ทำเหมือนเดิมครับเอาเงินเข้ามาบัญชีมาจิ้นนะครับแล้วก็บริษัทให้กู้ เท่ากันนะครับท่านจะมีเงินประมาณ สองล้านแปดแสนแปดหมื่น นะครับ ถ้าท่านกำไรทำกำไรได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เงินท่านก็จะเป็น สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับหักเงินกู้ของบริษัทล้านสี่นะครับ ท่านก็จะมีเงินสดนะครับ ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันนะครับนี่รอบที่สามนะครับ นี่รอบที่ที่ที่สี่นะครับ ท่านมีเงินล้านเจ็ดสอง ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันบาทนะครับบริษัทก็จะให้กู้เท่ากัน นะครับ ท่านจะมีเงินลงทุนได้ สามล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถ้าท่านกำไรได้ทำกำไรได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามวิธีที่ลงทุนที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ วงเงินท่านก็จะกลายเป็น สามล้านแปดแสนนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทประมาณนี้นะครับ หักเงินลงทุนของบริษัทที่ที่เราไปยืมมานะครับล้านเจ็ด นะครับ ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน เมื่อ ขายหมดในรอบที่สี่นะครับท่านจะมีเงินสดคืนมา สองล้านเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับเห็นไหมครับว่า เพียงแค่สี่รอบเท่านั้นเองครับรอบละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถ้าภายในหนึ่งปีนะครับท่านเล่นหุ้นสี่รอบนะครับเอากำไรแค่ละรอบละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินลงทุนเงินต้นที่ท่านมีหนึ่งล้านบาทนะครับมันจะกลายเป็นสองล้านบาททันที นะครับดังนั้นท่านไม่ต้องรีบนะครับการลงทุนแบบนี้ ค่อยๆซื้อค่อยๆเล่นนะครับรอบละ สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดีๆใจเย็นๆไม่ต้องไล่ซื้อนะครับ ท่านสามารถทำกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านไปเปิดย้อนหลังดูเป็นปีบางทีท่านอาจจะหาไม่เจอเลยก็ได้หุ้นที่ ราคานะครับขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างจะยากแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีเยอะแยะมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่ามีจริงหรือเปล่านะครับ ท่านดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่างหุ้นนะครับให้ดูว่าถ้าเราลงทุนแบบที่ผมบอกคือ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ นะครับแล้วก็ราคาได้ทะลุกรอบโบลิงเกอร์ไป นะครับมาดู เอ ที ซี แล้วกันนะครับ แถวๆนี้นะครับ แถวที่เส้นขีดแถวๆนี้นะครับ ถ้าเราลงทุนได้ ค่าเฉลี่ยแถวๆนี้ถัวเฉลี่ยแถวๆนี้ประมาณ ราคาสามสิบสองบาทนะครับ สามสองเจ็ดห้า หรือ สามสิบสาม นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันก็คือ สามจุดสาม ก็คือขึ้นไปถึงสามสิบหกบาท เศษๆนะครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ดบาท บริเวณนี้สามสิบเก้าแล้วด้วยซ้ำนะครับ จากนี้ถึงนี่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ดู อาร์ เอส ไอ เขตแถวๆนี้หรือดูนะครับว่า กระทั่งเราลงถึงที่สามสิบห้าก็ได้ครับเมื่อมันดีดกลับขึ้นมา สามสิบแปดบาทห้าสิบ เราก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ราคาดีดกลับมาแต่จริงๆมันขึ้นมาถึงสี่สิบกว่านะครับ เมื่อได้สี่เมื่อได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเรามีวินัยเราเอาแค่นี้พอนะครับเราขายก็ได้ แล้วเก็บไว้ลงทุนรอบหน้านะครับหาจังหวะ ดีๆแบบเมื่อสักครู่นะครับ กระทั่งตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับราคาประมาณ อ่าสี่สิบหก นะครับ ความต้องการ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่จุดหก นะครับก็คือห้าสิบบาทเศษๆนะครับ นี่วิ่งไปถึงห้าสิบห้านะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ นะครับ ลงทุนขนาดเป็น เอ ที ซี เป็นขาลงนะครับ ถ้าเราเข้าถูกจังหวะนะครับเล่นเป็นรอบได้ เราก็สามารถทำกำไรได้นะครับ มาดู เอ เอส พี นะครับ ถ้าเราซื้อตรง มาถัวเฉลี่ยแล้วต้นทุนเราประมาณใกล้ๆสี่บาทนะครับ ดู อาร์ เอส ไอ นะครับดูกรอบโบลิงเกอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราก็คือจุดสี่นะครับ ก็คือสี่บาทสี่สิบ แต่นี่วิ่งขึ้นไปถึงหกบาทเลยนะครับหกบาทเศษๆหกบาทห้าสิบนะครับ ถ้าเราซื้อที่สี่บาทแล้วมันวิ่งไปที่หกบาทนะครับในบัญชีมาร์จิ้นนะครับ เรากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือหมายว่าถ้าท่านลงไปล้านหนึ่งนะครับบริษัทให้กู้อีกล้านหนึ่งนะครับ เวลาขายท่านจะมีเงินคืนกลับมาสามล้านบาทนะครับเอาเงินคืนไป หนึ่งล้านบาทท่านจะเหลือสองล้านเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการลงทุนแบบนี้นะครับ แล้วก็ท่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรอบเดียวเลยนะครับ แต่นี่นานๆจะมีทีนะครับนี่ราคาขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ เงินต้นของเราก็กำไรเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ แต่ท่านไม่ต้องไปนั่ง ฝันหวานแบบนี้ก็ได้นะครับดูนะครับตรงนี้ก็มีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคา ห้าบาทห้าสิบ นะครับ ห้าบาทห้าสิบ ก็ประมาณ จุดห้า นะครับ จุดห้าห้า นะครับก็หกบาทห้าตังค์นะครับ ตรงนี้ก็วิ่งเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วครับ เห็นไหมครับ มีเยอะแยะเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในท้องตลาดในตลาดหุ้นทุกตัว ถ้าเอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้หมดเลยนะครับ K-Bank นี่วิ่งทะลุไปเลยนะครับ ทะลุเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับจากรอบบริเวณนี้นะครับ เราจะไปดูตรงที่ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ แล้วกันนะครับ บริเวณนี้ก็ พี เอส แอล ครับนี่ก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ กระทั่งตรงนี้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบแปดบาทวิ่งมา สี่สิบสอง นะครับ ความต้องการแค่ สามจุดแปด บาทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ สามสิบแปดบาท สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามจุดแปด นะครับไม่ถึง สี่บาทนะครับบวกขึ้นไป ขายที่ สี่สิบสอง ถ้าเราตั้งเป้าไว้ที่ สี่สิบสอง นะครับ ก็ได้อีกแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ พี เอส แอล ก็เข้าเขตแบบนี้อีกแล้วนะครับ ถ้าเรามาซื้อแถวๆนี้ได้ก็ นะครับก็อาจจะมีโอกาสทำกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ True นะครับ ก็จะมี นะครับช่วงเวลาที่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับเจ็ดบาท สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ นะครับจะทะลุขึ้นไป แปดบาทกว่าๆ ครับมีทุกช่วงนะครับถ้าเกิดว่า เข้าเงื่อนไขที่ ที่เราต้องการไว้นะครับคือ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ นะครับแล้วลงทุนแบบสามเหลี่ยม นะครับค่อยๆทยอยเก็บเก็บลงทุนไปเรื่อยๆนะครับ หรือใครจะใจถึง จะ มากกว่าที่ผมบอกเมื่อสักครู่ก็ได้นี่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ไอ ที ดี ก็จะเห็นนะครับได้เหมือนกันนะครับ บริเวณนี้นะครับแปดบาท ขึ้นไปถึง เก้าบาทห้าสิบ นะครับถ้าเราขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละรอบเนี่ย โอกาสสูงเลยครับที่เราจะทำกำไรนะครับท่านจะเล่นแบบ margin หรือไม่ margin ก็ได้ถ้าท่านเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ ลองนึกดูนะครับถ้าเล่นเป็นนะครับ โดยบัญชี margin เนี่ยนะครับ ถ้าสามารถมีท่านมีวินัยนะครับไม่เล่นมั่วนะครับเพราะว่าถ้าท่านไปซื้อติดดอยแล้วไม่คัดแล้วติดไว้สูงเนี่ยนะครับโอกาสหมดตัวก็มีนะครับมันเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับถ้าไปเล่นเทรนขาลงเปิดบัญชี margin แล้ว ไม่มีวินัยนะครับท่านจะถูก force sell เพราะว่า ท่านไปยืมเงินบริษัทมานะไปกู้เงินมาเล่นจริงไม่อยากแนะนำให้คนที่ยังไม่มี basic นะครับ แต่นี่เป็นวิธีการทำกำไรนะครับถ้าท่าน เล่นหุ้นเป็นนะครับ จากล้านหนึ่งเป็นสองล้านนะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าเกิดว่า เรามีวินัย ในการเล่นนะครับ หวังว่าจะทำให้ ท่านมีความเข้าใจได้บ้างนะครับ แล้วลองคิดดูนะครับว่าถ้าปีแรกท่านมีเงินหนึ่งล้านนะครับ ปลายปีท่านกลายเป็นสองนะครับ ปีหน้าท่านมีสองนะครับ ปีต่อไปท่านจะมีสี่นะครับ จากสี่เป็นแปด จากแปดเป็นสิบหก จากสิบหกเป็นสามสิบสอง เป็นหกสิบสี่นะครับ ถ้าท่านทำได้ก็สามารถ มันจะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จริงไหมครับ เพราะว่าเงินต้นท่านเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ในการลงทุนของท่านบ้างนะครับ กับ เรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ